ครับวันนี้เราจะพามาเที่ยววัดอรุณกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ ที่วัดอรุณเราก็ต้องต่อแถวนะครับ นักท่องเที่ยวก็ต้องซื้อ ticket นะครับเหมือนเดิมส่วนคนไทยสามารถเข้าได้เลยนะครับ วัดอรุณนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่ต่างชาตินะ ชอบนิยมมาถ่าย เพราะว่าตัวเจดีย์นะครับ วัดอรุณเนี่ยสวยมาก <coughs> ประดับด้วยพวกเซรามิกนะครับ เกือบทั้งองค์เลยนะครับ นี่ข้างหน้านี้นะครับ ก็เห็นสองเสานี้ไหมครับนี่เป็นเสาจีนโบราณนะครับ แกะสลักจากหินชิ้นเดียวนะครับ เห็นไหมฮะต่างชาติเขาก็จะมาถ่ายใส่ชุดไทยถ่ายรูปกัน อันนี้นะครับก็เป็นอนุสรณ์นะครับ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่2นะครับ เป็นผู้มาบูรณะนะครับสร้างเจดีย์ของวัดอรุณนะครับ นี่ก็คือองค์พระสยามเทวาธิราชนะครับ องค์จำลองนะครับที่อยู่ในวัดอรุณนะครับพอเข้ามาในวัดอรุณนะครับ เราก็จะเห็นตุ๊กตาจีนนะครับ ตุ๊กตาหินจีนลายล้อมอยู่โอ้ดูนะครับ อันนี้เป็นศาลานะครับ ที่ปิดด้วยเซรามิกทั้งอันเลยนะครับโอ้งดงามมากนะครับ เป็นเซรามิกจีนโบราณนะครับเอามาแปะไว้ทั้งอันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ประดับด้วยทองนะครับ อันนี้คือนะครับศาลของพระเจ้าตากสินนะครับ ที่อยู่ภายในวัดอรุณนะครับเนี่ยก็จะมีคนมากราบสักการะท่านที่นี่นะครับอันนี้จะเป็นศาลานะครับ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับใครมีเพื่อนต่างชาติแนะนำว่าต้องมาเลยนะครับเนี่ย